หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมดำเนินโครงการคลองสวยน้ำใสคนไทยมีสุข เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อพัฒนาแหล่งน้ำต่างๆ ให้สวยงาม และสร้างประโยชน์ให้แก่ประชาชน
นางสาวเกณิกาอุ่นจิต รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า รัฐบาลให้ความสำคัญต่อเรื่องสิ่งแวดล้อม ที่จะสร้างสุขภาพที่ดีให้กับคนไทย ผ่านโครงการคลองสวยน้ำใสคนไทยมีสุข เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 สืบเนื่องจากปัญหาความเสื่อมโทรมของแม่น้ำลำคลองและแหล่งน้ำต่างๆ รัฐบาลจึงต้องการพัฒนาแม่น้ำลำคลองและแหล่งน้ำต่างๆ ให้กลับมาสวยงาม และสร้างประโยชน์ให้แก่ประชาชน ทางด้านที่อยู่อาศัย เส้นทางคมนาคมสัญจร หรือประสิทธิภาพการระบายน้ำเพื่อช่วยป้องกันน้ำท่วม พร้อมทั้งสร้างสังคมที่น่าอยู่เข้มแข็งและปลอดภัย อันเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืน เช่นโครงการพัฒนาคลองเปรมประชากร ซึ่งเป็นโครงการนำร่องในการดำเนินการพัฒนาคูคลองและชุมชนโดยรอบ ทั้งนี้โครงการคลองสวยน้ำใสคนไทยมีสุข เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 รัฐบาลมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทย ร่วมกับกรุงเทพมหานคร รวมถึงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จัดทำโครงการดังกล่าวขึ้น เพื่อเป็นกลไกในการบูรณาการการทำงานทุกภาคส่วน ในการสืบสาน รักษา และพลิกฟื้นความสมบูรณ์ของคูคลอง ลำน้ำ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ ให้ประชาชนสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืน ผมธิดาทิพยานนท์ รายงานค่ะ